ดีครับ
วันนี้เราจะมาดูพระที่หายากมากที่สุดนะครับ เพราะว่าพระที่เห็นตอนนี้ก็อาจจะไม่เคยเห็น เพราะว่า บางอาจารย์นั้นก็ไม่เคยเห็นเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ไปตามงานที่ประกวดงานหลายที่แล้วนะครับ พระองค์นี้ก็เป็นพระเกลียวเชือก นะครับ เกลียวเชือกนี้ก็จะพระ จะออกเนื้อแตกลายงาหรือว่าแตกสังกะโลกแตกสังกะโลก เพราะว่าพระองค์นี้อายุก็นาน แล้วก็ความสวยความงามของพระก็จะเห็นอยู่ในตัวของพระ แต่พระชุดนี้พี่ดำรงศักดิ์นั้นได้มาอย่างไร
ขอบคุณมากนะอาจารย์ปูที่ว่า แนะนำบอกว่าถามอาจารย์ คือ เหมือนไม่ใช่อาจารย์แต่เป็นอาจารย์เพราะว่าผมศึกษา พระหลวงปู่ทวด
ถ้าคนไม่เป็นอาจารย์น่ะจะไม่มีพระชุดนี้ นอกจากคนศึกษาสมเด็จจริงถึงได้พระชุดนี้มา
ครับขอบคุณมากนะ นี่คือว่าจะได้เป็นวิทยาทาน คือการสร้างพระเนี่ย ผมศึกษาพระหลวงปู่โตมาตั้งแต่ปี 2408
2408
ครับ ตอนสมัยหลวงปู่โตได้เป็นสังฆราชน่าจะพรรษาที่สองเนาะ
สาที่สอง
พรรษาที่สองนะ แต่ว่า บางครั้งบางคราวอ่ะ ลูกหลานเราไม่รู้ว่าหลวงปู่โตสร้างอะไรไว้มั่ง อย่างนี้ไหมล่ะ ผมจะแนะนำให้อาจารย์ปู ได้ดูว่าพระที่ว่า หลวงปู่สร้างไว้อ่ะ มันมีเยอะขนาดไหน ใช่ไหม
และ บางคนก็ไม่เคยเห็นแต่วันนี้คงจะเห็นนะครับ
นี่ไงของผม บางคนไม่เคยเห็น ผมอยากให้กล้องแพนมา
เดี๋ยวจะให้กล้องจับพระชุดนี้นะครับ เพราะว่าพระสมเด็จชุดนี้
ครับ
ที่คุยกับอาจารย์ดำรงนะอาจารย์ดำรงก็ได้มาจากวัดพระแก้ว
วัดพระแก้วฮะผมได้จากวัดพระแก้วฮะ
อยู่บนหลังคาโบสถ์เลยนะครับบนหลังคาโบสถ์
ครับหลังคาโบสถ์ฮะหลังคาโบสถ์ฮะ
แต่ว่าพระองค์นี้ที่เห็นนั้นมีถักเชือก เชือกก็เก่านะ
ครับผมครับ
ผมว่าคงจะอายุ100 กว่าปี ครับ
ครับครับได้มาจริงๆฮะได้จากวัดพระแก้วฮะ
แล้วก็พระ ชุดนี้นั้น จะเห็นว่าเก่าสวยงาม แล้วก็จะมาพลิกดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้านี้ผมจะบอกว่าเนื้อที่ว่าทำไมแตกเหมือนสังกะโลกนั้น แตกเหมือนเส้นเลือดนั้น ก็จะเป็นทรงอย่างนี้ ทำไมถึงเรียกว่า ถักเกลียวเชือก สมเด็จเกลียวเชือก สมเด็จเกลียวเชือกนี้ บางสำนักยังไม่เคยเจอเลยนะครับ พี่ดำรง
ผม
แล้วพี่ดำรงนี้มีบุญวาสนามากที่ได้พระชุดนี้มาจริง
ครับชุดนี้นะเป็นพิธีใหญ่มากนะฮะ คือพิธีใหญ่มากที่ผมจะบอกอาจารย์ปูเลยนะฮะคือเป็นพระที่ว่าเสกในวัดพระแก้ว
เสกในวัดพระแก้ว
มีหลวงปู่เทพลูกอุดรมาด้วยนะฮะ เคยได้ยินไหมฮะหลวงปู่
เคยครับ
เทพลูกอุดรอ่ะ คือท่านมาเป็นประธานในพิธีแต่ว่าบางทีเด็กรุ่นหลังอะไรพวกนี้จะไม่รู้นะแต่ว่าคนน่ะถ้าทราบนะ ผมจะให้ดูนะพิมพ์เสียดม เสียแจ๋วเสียอะไรก็แล้วแต่นะ ผมว่านะถ้าเจอเกลียวเชือกนี่นะ ผมท้าพนันได้เลยมา ถ้าใครมีพิมพ์นี้มาผมขอซื้อ
ซื้อเหมือนกัน
ผมซื้อ
เพราะว่าเกลียวเชือกนี้ยังไม่เคยมีใครเอาออกมาดู
ยังไม่มีแต่ขอโทษนะนี่อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่ะกล้องแพนให้ผมหน่อยนะฮะ นี่นะฮะเนี่ยยุบเหี่ยวย่น ยุบเหี่ยวย่นเห็นไหม เห็นไหมยุบเหี่ยวย่นนี่เนี่ยนะผมแพนตากล้องนะฮะ คือสมเด็จ หลวงปู่โตสร้างบางครั้งบางคราวสมเด็จเกลียวเชือกเนี่ย น้องๆพี่ๆเพื่อนๆยังอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่า ผมเชื่อว่าอาจารย์ปูต้องรู้อ่ะ ถามอาจารย์ปูหน่อยครับ
ครับ พระองค์นี้ที่เห็นตอนนี้ก็เห็นแบบแตกสวยเป็นกับเกลียวเชือกนะพี่เพราะว่าเกลียวเชือกนี้ก็สวยจริงๆแล้วก็หายากจริงพระชุดนี้นั้นถ้าตามประวัติแล้วก็คงจะได้มาจากวัดพระแก้วนะครับแล้วก็จะมาดูด้านหลังของพระนะครับด้านหลังของพระนั้นก็จะเห็นว่าเนื้อผุดเนื้องอกสวยและงามแล้วก็พระองค์ชุดด้านล่างนี้ก็เป็นถักเชือกถักเชือกก็ถักเชือกเก่า เก่าก็ดูก็คงจะอายุประมาณสัก100 กว่าปีนะครับเพราะว่าถักเชือกนี้ก็เชือกก็ผุกร่อนนะครับถ้าเห็นสภาพของพระแล้วจะรู้ทันทีเลยนะครับว่าเป็นพระเก่ามากและก็อายุก็นานนะครับเพราะว่าบางท่านก็ยังไม่เคยเห็นแต่วันนี้ได้เคยเห็นแล้วก็จะมีพระชุดนี้ที่เป็นพระที่จะมาศึกษาค้นคว้าร่วมกันกับปูพระเครื่องนะครับเพราะว่า เกลียวเชือกนั้น คุณดำรงศักดิ์ได้มานั้นก็ได้มาจากวัดพระแก้วนะครับเพราะว่าช่างนั้นเขาตกแต่งทางวัดนั้นก็ติดไม้ติดมือมานะครับของก็ได้มาอยู่กับคนที่มีบุญวาสนาที่แท้จริงนะครับถึงจะได้ครอบครองพระชุดนี้นะครับพระชุดนี้นั้นดำรงศักดิ์ก็ได้ไม่กี่องค์เท่านั้นเองครับเพราะว่าเก็บไว้บูชาแล้วก็ไว้ให้คนรุ่นหลังศึกษาต่อไปนะครับ ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ปูมากนะฮะที่ว่า เผยแพร่เกียรติคุณเกียรติศัพท์ของท่าน สมเด็จพระพุทธจารย์โต นะฮะแต่วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีมากเลยนะอาจารย์ปู
ครับ ดีครับเพราะว่าพระ ที่เอามาวันนี้รู้สึกว่าเซียนบางเซียนนี้ไม่เคยเจอเลยแต่วันนี้ได้เจอแล้วคงจะตาสว่างกันอีกมาก เพราะว่า ทุกคนนั้นเล่นพระนั้นเล่นตามกระแสไม่ได้เล่นตามความเป็นจริงนะครับเพราะว่าถ้าศึกษาแต่ละอย่างนั้นก็ต้องไขว่คว้าหาประสบการณ์หาความรู้ให้มาก แต่วันนี้ก็ มีพระอยู่กับดำรงศักดิ์จริงๆแล้วก็พระนี้พี่ดำรงศักดิ์นั้นได้มากับช่าง
ครับผมครับครับนี่สัจจะจริงใจเลยนะที่ว่าที่ได้มาเนี่ยฮะผม คือ อ่ะผมพูดง่ายๆเลยคือว่าเพื่อนผมรับเหมาก่อสร้าง
เมาก็สร้าง
แล้วว่าไปบูรณะวัดพระแก้วแล้วก็ ไม่รู้ว่าเอาใส่อะไรมานะแต่ก็ได้มานี่แหละ
ครับ
นะแต่ผมคิดว่าของที่ออกจากวัดพระแก้วนี่ผมเชื่อว่า
ก็
สุดยอดนะ
เป็นของศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ
ครับครับอาจารย์
สมเด็จนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน
โอ้โหนี่ผมว่ายิ่งกว่าเสียดมอีกนะ
เพราะ องค์นี้พิมพ์ใหญ่พระประธานเพราะว่าพิมพ์ใหญ่พระประธานได้อย่างไรคือหนึ่ง
ครับมา อ่ะ
ตรงศอก
ไอเกลียวเชือกคุณเคยเห็นไหม
ใช่ตรงศอกตรงนี้จะมีเส้นทิพย์ผ้าทิพย์
อืม
ติดอยู่ตรงศอกและตรงหัวเข่าเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่พระประธานเป็นเกลียวเชือกสมเด็จเกลียวเชือกนะครับ
อืม อืม ครับ
นี่ก็เป็นพระยุคต้นสามองค์นี้เป็นพระยุคต้นแล้วก็ถักเชือกเก่าด้วยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยวันนี้
ครับ ครับแต่ที่มาแนะนำกันวันนี้คือว่าไม่ได้ว่ามาจะเสนอขายอะไรนะอาจารย์ปูแต่ว่าอยาก
นะ ครับคือเอามาให้ มีความรู้
วิทยาทาน ให้เพื่อนๆเราในเพจเรารู้ว่าเฮ้ยของอย่างนี้
ยังมีอีก
ครับโอ้โหอาจารย์ปูขอบคุณมากเลย
บางคนนี่ไม่เคยเห็นนะเกลียวเชือกนะบางคนไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าสมเด็จเกลียวเชือกนี้
ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคย สมเด็จเกลียวเชือกผมกล้าท้าเลยเนี่ย ขอให้กล้องแพนหน่อย นี่นะ เนี่ย สมเด็จเกลียวเชือกเนี่ยนะฮะ ถ้าใครมีสภาพนี้นะ สภาพอย่างนี้นะจ๊ะ ถือว่าบุญบารมี ที่ได้ครอบครองนะ แต่ถ้าเกิดแค่นี้แหละจากใจ ผ่านอาจารย์ปูได้ฮะ